SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชมน สยาม ยี เอส แบตเตอรี่นำร่องใช้ e-Bus รถรับส่งพนักงานด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด รับมอบรถ e-Bus รถรับส่งพนักงานพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีคุณชูชาติ เอวการจนะ ผู้แทน พี พี เอ็น Marketing ในเครือบริษัทสยามกลการอุตสาหกรรม เป็นผู้ส่งมอบ ซึ่งรถ e-Bus เป็นรถพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่บริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด นำมาใช้สำหรับรับส่งพนักงานของบริษัท นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดพลังงานแล้ว ยังไร้มลพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ไม่ส่งเสียงดัง ไร้ควันมลพิษ ภายในห้องโดยสารปลอดโปร่ง สามารถรองรับทุกกลุ่มผู้ใช้บริการ โดยบริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด เริ่มทดลองในการให้บริการรับส่งพนักงาน สายคลองด่านเป็นสายแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
พร้อมกันนี้ สยาม ยี เอส แบตเตอรี่ร่วมสนับสนุนน้ำดื่มให้กับสถานสงเคราะห์คนพิการบ้านบางปะกง
บริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด และตัวแทนพนักงานร่วมสนับสนุนน้ำดื่มให้กับสถานสงเคราะห์คนพิการและทุพพลภาพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์คนพิการและผู้ทุพพลภาพชายรวม สามร้อยแปดสิบ คน ทั้งนี้เพื่อการมีส่วนร่วมช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ ของผู้พิการและผู้ทุพพลภาพชาย เพื่อการเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
SMP สร้างสุขภาพพนักงานภายใต้แคมเปญ SMP Run Club สองพันยี่สิบสอง
บริษัทสยามกลการอะไหล่จำกัด จัดกิจกรรมเปิดงาน SMP Run Club สองพันยี่สิบสอง วิ่งเพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีของพนักงานภายในบริษัท โดยทางนี้กิจกรรมดำเนินการจัดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อร่วมปลุกจิตสำนึก และรณรงค์ให้พนักงานทุกคนตระหนักและใส่ใจถึงการรักษาสุขภาพด้วยการวิ่ง ตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมการทำกิจกรรมร่วมกันของคณะผู้บริหารและพนักงาน อันจะนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีความสุข
โรงเรียนดนตรียามาฮ่าชวนลูกหลานชาว SMG ลงคอร์สดนตรี Junior Music Course
โรงเรียนดนตรียามาฮ่าเชิญชวนชาว SMG พาลูกหลานมาเพิ่มทักษะทางด้านดนตรี ภายใต้หลักสูตร Junior Music Course หลักสูตรดนตรีสำหรับเด็กมาตรฐานอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น ระหว่างช่วงวัย สามจุดห้า ถึง ห้า ขวบ ช่วงแห่งการพัฒนาการฟังของเด็กๆ โดยหลักสูตร Junior Music Course ออกแบบขึ้นเพื่อการพัฒนาทักษะทางด้านการฟังอย่างเข้มข้นที่สุด โดยอาศัยหลักการเรียนรู้ผ่านการฟัง ร้อง เล่น อ่าน และเขียน สร้างสรรค์บทเพลง โดยเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ และหลากหลายของบทเพลงที่คัดสรรมาอย่างละเอียดอ่อน เพื่อเสริมสร้างจินตนาการด้านดนตรีให้กับเด็กๆ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Music School หรือโรงเรียนดนตรี Yamaha ทั่วสาขา